สวัสดีท่านชมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเอ่อ BlockmanGO Adventure เช่นเคยเลยครับ ซึ่งเราอยู่ใน map เอ่อ HideandSeek นะครับ หรือว่า map ซ่อนแอบนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับ เออ ซึ่งครั้งนี้นะท่านผู้ชมครับ ผมจะเล่นเออเป็นผู้ซ่อนนะครับ ซึ่งโหมดผู้ซ่อนนี่ผมชอบมากครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวผมนี่ ชื่อ ชื่อมันเปลี่ยนไปปะวะ มาตอนนี้เราได้เออเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ map นี้คนเยอะมาก อันนี้คือคนที่รอนะครับผมท่านผู้ชมครับรอเล่นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคนเยอะมากๆนะฮะ ฮัลโหลนายช่วยบอกเราหน่อยทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่ามาคุยกับเรานะอย่ามาคุยกับเราไปไกล
เฮ้ยแหมคนแค่อยากคุยด้วยก็เท่านั้นเองเนี่ยแล้วคนนี้ไปเร็วดิเริ่มเกมปุ๊บนี่ทำไมผมเป็นผู้หาผมงงเหมือนกันถึงเราจะเป็นผู้หานะครับ แต่ผมก็ไม่หวั่นนะครับเออตาหน้าค่อยเออตาหน้าค่อยเล่นเป็นผู้ซ่อน มันมันแปลกๆวะตรงเนี้ย แปลกๆวะ ยิงโอ้โหเลือดเลือด ยิงเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยตายไปกรีดอุ้ยตายไปกรีดมาท่านผู้ชมครับ เราค่อยๆหานะฮะหาสิ่งแปลกปลอมไปเรื่อยเฮ้ยอย่าเนียนดิไม่เนียนไม่อุ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูสั่นผู้ซ่อนมันอยู่แถวไหนวะท่านผู้ชมครับ แต่แบบนี้เราก็เล่นบ่อยอยู่นะเล่นเมื่อเออคลิปที่แล้วนะครับแต่ผมก็ยังจำไม่ค่อยได้เลยว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปกับเพื่อนดีกว่านะครับนี่คือเพื่อนสนิทของผมนะครับชื่อว่าเจสันฮะเอ้ยเจสันเราผมด้วยเจสันเอ้ยอย่ามาตามฉันมาสมพงษ์เฮ้ยตรงนี้มันแปลกๆป่าวะ อุ้ยหน้าสั่นไปดิ เฮ้ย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 เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่นู่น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  เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ เออ โอเคครับตอนนี้ไม่เหลืออีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับจากไหนวะบนนี้ปะ ไม่ใช่โอ้โหไม่ก็ตัวหนึ่งจะอยู่ไหนวะมันต้องแอบเนียนๆนะท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันต้องเนียนวะ ตรงไหนวะเฮ้ยโอ้ชนะแล้วไอ้เหี้ยผู้ซ่อน <laughs> ผมได้เลยเป็นผู้ซ่อนว่ะขอเป็นผู้ซ่อนเนียนๆเลยตรงไหนวะเนียนๆตรงไหนวะตรงไหนวะ ผมว่าผมต้องอยู่แถวสี่แยกท่านผู้ชมครับเฮ้ยตรงนู้นก็น่าจะเนียนนะ ผมว่าเนียนใช้ได้เลยท่านผู้ชมครับเฮ้ยตรงนี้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  ได้บอกว่าได้บอกว่าขอเนียนๆขอเนียนๆขอเนียนๆโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้เออเล่นเป็นไฟจราจรนะครับ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมครับไว้ใจผมนะฮะเออชื่อตู่กูเชื่อไว้นะมายาคราฟ <laughs> โอเคเราขอดูผู้หาก่อนนะครับว่าผู้หานะครับมันจะหายังไงนะฮะ โอเคเฮ้ยเอ้ยไอ้นี่ขยับมึงอยากขยับดิอีทิศเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกเฮ้ยมองไม่เห็นจริงดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองไม่เห็นจริงดิโอ้โหบ้ามาก ผู้หา ฮัลโหลเฮ้ยกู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 ไม่ไม่ไม่กูจะตายวะกูจะตายวะเหี้ยไม่ตายไม่ตายถ้าเราเนียนนะครับมันจะหาเราไม่เจอครับท่านผู้ชมครับแต่ตู้เย็นตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ใช่คนไหมเนี่ยตอนแรกผมว่าผมไม่เห็นตู้เย็นนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผู้หานะครับหาผมไม่เจออย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนเราซิเพื่อนเราอยู่ไหนโอ้เพื่อนเราอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ แอบเนียนๆเลยฮะเป็นถังขยะไปแล้ว <laughs> โอ้โหแต่เนียนมาก ถังขยะเนียนๆฮะเฮ้ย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  ไอ้ มาท่านผู้ชมครับผมมี challenge นะครับผมกล่าวว่าผมจะเล่นให้ผ่านทุกตาเลยนะครับเออผมลืมบอกไปแต่ว่าตาที่แล้วกูกูไม่ผ่านไม่ใช่วะตานี้ผ่านแน่นอนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหเล่นเป็นของใหญ่ <laughs> ฮัลโหลเฮ้ยขอแอบกับเพื่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับเฮ้ยคุณถังขยะเราขอแอบกับนายได้ไหมฮัลโหลเราเหงามากเลยอ่ะบ้าไปแล้ว รถแอบตรงไหนได้ เดี๋ยวนะผมไม่เข้าใจว่าผมเป็นรถนะท่านผู้ชมครับแต่ว่ารถมันจะแอบตรงไหนได้เดี๋ยวเราแอบข้างๆเออคุณ คุณไฟแดงดีกว่าท่านผู้ชมครับน่าจะเนียนอยู่นะเน่เนียนเลยท่านผู้ชมครับ เนียนเลยได้เชื่อผมดิท่านผู้ชมครับ เราอยู่กับเพื่อนสามคนนะครับอยู่กันเป็นกระจุกเลยฮะท่านผู้ชมครับแล้วทำไมรถกูมันหมุนล้อยังไงวะเนี่ยเฮ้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 ยเหมือนว่าผู้ซ่อนเราเดสมอเร่ไปคนหนึ่งแล้วนะฮะผู้หาสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว
กลัวว่ะกูขอไปก่อนนะเว้ย
ไม่เพื่อนอย่าขยับไม่ ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคแมปใหม่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้เออเล่นเป็นผู้ซ่อนเช่นเคยนะครับที่แปลกก็คือเราเล่นได้เป็นผู้ซ่อนอีกแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นโชคที่ดีมากเลยเนี่ยเขาเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนได้ปะโอ้ยดีมากดีมากผมต้องหาที่ซ่อนเนียนๆว่ะท่านผู้ชมครับเฮ้ยตรงนี้เนียนได้เฮ้ยตรงนี้เนียนได้ ดูกันเลยเฮ้ยแอบ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะแอบข้างใต้นี่ท่านผู้ชมครับ แอบใต้น้ำนะฮะเฮ้ยข้ามเอ้านี่อย่างนี้เลยเออเนียนๆครับเนียนๆโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้แอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหแต่รถเนียนมากท่านผู้ชมครับรถตายไหม รถไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮียกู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 โอ้โหรถตายไปแล้ว ต่อไปก็คงเป็นคิวกูสินะ กูจะตายไปเนี่ยอย่าตายเลยอย่าตายเลยอย่าเสียวจัด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลยท่านผู้ชมคิดว่าจะมีคนเห็นผมไหมนี่กันนี่กันนี่กันไปเลยไปเลยไปเลย นี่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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ กูไม่อยากขยับโอ้โหบ้ามากเมื่อกี้ผมขยับเล่นก็แบบเออกะแบบเอ้ยอยู่แถวนี้เนียนๆดีกว่าเพราะว่ามีเอ่อพักทองนะครับแต่ว่าไอ้นั่นเสือกเห็นนะครับโอ้พลาดเลย พลาดอย่างใหญ่หลวงโอ้โหตอนแรกผมก็สัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าเออ
ผมเล่นนะผมกะจะไม่ตาย
แต่ก็ตายทุกตาเลยครับโอ้โหบ้ามากแต่ว่าท่านผู้ชมครับแต่ว่าแต่ว่าตานี้แหละผมเอาจริงจังมากๆครับเออผมรู้สึกว่าการแพ้ทุกตาเลยครับมันไม่ใช่หนทางของผมมากๆนะฮะโอเคเราจะแอบคนเดียวนะท่านผู้ชมครับแอบในนี้ได้ปะ ไม่ได้ให้เพื่อนเขาแอบด้วยดิเราไม่มีที่จะแอบแล้วเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมจะแอบแถวนี้นะท่านผู้ชมครับ แอบกับเพื่อนได้วะ แอบกับเพื่อนก็ได้มาเป็นอันได้ปะโอ้โหเฮียเฮ้ยอยู่อยู่คนนี้ว่ะอยู่คนนี้ว่ะ เออเนียนๆครับท่านผู้ชมครับ เน่ เพื่อความสมจริงนะท่านผู้ชมครับ เนียนๆไปเลยฮะจะรอดไหมวะ รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆนะฮะ ผู้ซ่อนเหลือเหลือห้าคนแล้วแต่ว่าผู้หามีอยู่สองคนนะครับโอกาสรอดสูงอยู่ท่านผู้ชมครับ เราต้องสามัคคีกันนะฮะแต่ทำไมผมรู้สึกว่าตรงแถวผมนะครับคนกระจุกเยอะมากนะฮะ ดูดิ แค่ตรงนี้ก็ปาไปหลายคนแล้วเนี่ยปาไปสามคนแล้วตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะฮะโอ้โห my god เฮ้ยมันมาแล้ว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 เฮ้ยมันมามันมาท่านผู้ชมครับจะรอดป่าวะจะรอดป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยรอด รอดเถอะนะเนียนๆอย่างเงี้ยกูต้องรอดแล้ว กูต้องรอดแล้ว เฮ้ยมันมันจะรู้ไหมท่านผู้ชมครับ ไอ้เชี่ยนายไม่คิดจะ test เลยเหรอ เฮ้ยเอาเอาเอา test มั่ว test มั่วเอาเอาโอ้โหไปแล้ว อะไรของเขาวะเอาไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย ไม่น่าเลยชิบหายท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะจับผมได้ไหมเฮ้ย ผู้ซ่อนหนึ่งคนชิบหายแล้ว ไอ้
Monster kill. Kill. Kill.
อะไรอะมาท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาจริงครับไม่ได้มาเล่นนะครับตอนนี้ผมเอาจริงว่ะท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มาเล่น <laughs> เฮ้ยผมว่าเนียนมากเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างเนียนนะท่านผู้ชมครับเอ้ยได้ <laughs> โอ้โห นี่สินะที่เขาเรียกว่า perfect อะเนียนๆอย่างนี้ใครจะหาเจอเออ ไม่มีฮะท่านผู้ชมครับผู้หาหนึ่งคนเองเหรอ โอ้โหจะรอดไปเนี่ยนายคิดว่านายจะหาเราเจอไหมต่อยแล้วต่อยมั่วนายต่อยมั่วแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเอออะไรอะไม่เจอหรอกมันหาผมไม่เจอหรอกท่านผู้ชมครับเนียนๆฮะ เป็นเพราะแผนของผมครับท่านผู้ชมครับผมแอบตรงนั้นนะครับมันทำให้แบบว่าสมองมันนะฮะกลแบบว่ากลรวงครับสมองกลวงแบบพังเลยฮะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปโหลดเล่นเกม BlockmanGO Adventure กันด้วยนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าสนุกมากครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็มีหลายมินิเกมให้เราเล่นมากๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเอ่อไปหาดูได้แล้วก็หาโหลดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์ข้างใต้ไว้เลยนะครับท่านผู้ชมก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบายครับ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผม โอ พี มากถึงแพ้เยอะก็เถอะ